เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับตลอด ระยะเวลาในช่วงที่ผ่านมานะครับตามที่ปรากฏ กระแสข่าวนะครับเกี่ยวกับ การพนันออนไลน์หรือแก๊งสแกมเมอร์นะครับแล้วก็มีมาเชื่อมโยงถึง สำนักงานตำรวจแห่งชาติในภาพรวมแล้วก็ถึงตัวผมเองนะครับหลายสำนักข่าวก็เชิญผมไปชี้แจงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะของ ทีมงานของบ้านพระอาทิตย์นะครับทางพี่นกนะฮะก็ได้เชิญผมมาสัมภาษณ์ชี้แจงแล้ววันนี้ก็ยังกรุณาจัดพื้นที่นะครับให้ได้ตอบ ข้อ ซักถามหรือชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้ นำไปสู่การประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะครับ ที่เป็นข้อเท็จจริงนะฮะเป็นข้อมูลที่นำมาจากพยานหลักฐานในคดีนะครับสู่พี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งในเรื่องที่ มีการกล่าวหานะครับ ตามที่ผม เกริ่นนำมาสักครู่นะครับผมจะขอสรุปนะครับย้ำอีกทีแม้ว่าจะเคยพูดในหลายสื่อหลายรายการแล้วนะครับ เรื่องแรก เรื่องของคดีนายชนภัทร นะครับ คดีนี้ยืนยันว่า เจ้าที่ตำรวจชุดจับกุม ไม่มีการกลับคำให้การนะครับ และไม่มีการให้การช่วยเหลือนายชนภัทร ปัจจุบันคดีของนายชนภัทรที่ชุดจับกุม ที่เรียกกันว่าชุด PCT หรือ PCT 4 นะครับตามที่รองโจ๊กกับคุณอัจฉริยะเอ่ยมานะครับ ดำเนินคดีนายชนภัทรต่อเนื่องนะครับ3สถานีตำรวจด้วยกัน ที่สภ.เมืองสงขลานะครับดำเนินคดีในเรื่องพรบเว็บพนันพรบคอมและพรบฟอกเงิน นะครับสภ.หาดใหญ่ ดำเนินคดีในเรื่องพรบการพนัน และที่สน.เพชรเกษมมีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติม ตามพรบเว็บพนันซึ่งการขยายผลจับกุมเนี่ย เป็นไปตามพยานหลักฐานเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนเรื่อง ที่กล่าวหาว่า มีการ ทำคดีหลายเรื่องแล้วไม่เป็นผล เช่น คดีของบอสตานนะครับ ผมเรียนนะครับว่า ในคดีบอสตานเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับนี้นะฮะ ในคดีบอสตานเนี่ยตามที่มากล่าวหาว่า ไม่มีการดำเนินการในที่สุดทั้งศาลยกฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับ ในข้อเท็จจริงนะครับ เรามีการสืบสวนจับกุมเคสบอสตานเนี่ยใช้เวลานานมากนะฮะผมต้องเรียนที่มาที่ไปนะฮะย่อๆใช้เวลานานมาก หลังจากที่ผู้บัญชามอบหมาย นะครับโดยผู้บัญชาเนี่ยสั่งการ เนื่องจากว่า ชุดแรกที่ไปสืบสวนจะดำเนินคดี เรื่องเว็บพนันกับบอสตานเนี่ย ทำข้อมูลมาถึงจุดหนึ่งแล้ว เห็นว่าอยากจะยกระดับให้ชุดปฏิบัติการระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำก็ส่งเรื่องมาที่ท่านผอ.ศูนย์ PCT ตร.ในขณะนั้น ท่านก็มอบหมายให้ ชุดปฏิบัติการ PCT 4 ที่ผมเป็นคนกำกับดูแลในขณะนั้นเนี่ยไปสืบสวน นะครับเราใช้ระยะเวลาสืบสวนนะครับนะขออนุญาตไม่เล่าเทคนิคการสืบสวนด้วยกัน นานมากนะครับ นานมากเป็นปีนะฮะ จนนำมาสู่การตรวจค้นและก็จับกลุ่มในที่สุดคดีนี้นะครับ ศาลก็มีคำพิพากษานะครับผมคร่าวๆก็คือลงโทษบอสตานนะครับ จำคุกนะครับ รับสาภาพหรือให้การเป็นประโยชน์ไม่ได้รับสาภาพ ให้การเป็นประโยชน์นะครับ ในชั้น นะครับ บอกว่า ทางนำสืบของจำเลยที่1ก็คือบอสตานเนี่ยนะครับเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษนะครับลดโทษให้1 ใน 3ก็คือให้การประโยชน์ตั้งแต่ชั้นจับกุม นะครับชั้นสอบสวน คงลงโทษจำคุก8 เดือนนะครับ และในเรื่องนี้ปปง.ก็มีคำสั่ง ยึดอายัดทรัพย์ชั่วคราว มีการดำเนินการตามมาตรการปปง.ในที่สุดนำไปสู่การฟ้องในคดีแพ่งของปปง.นะครับนี่เรื่องคดีบอสตาน เรื่องที่2ที่กล่าวหาผมนะครับ และทีมงานนะครับก็คือเรื่องคดีมินนี่ นะซึ่งท่านคงจำได้ว่ามินนี่ก็คือคดีเว็บพนันเบ็ดฟิกรอยัล ที่ในที่สุดเนี่ย ก็ขยายผลไปสู่อีกเว็บพนันหนึ่งคือ BNK ของคุณพิมพิไล นะครับซึ่งทั้งสองคดีเนี่ยในที่สุดท่านรองโจ๊กกับพวก ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาโดยเฉพาะในคดีเว็บพนัน BNK ท่านรองโจ๊กก็ถูกออกหมายจับนะครับท่านคงจำกันได้ ในคดีมินนี่นะครับมันก็มากล่าวหาว่ามีการช่วยเหลือมินนี่นะครับให้หลบหนีได้จะเรียนนะฮะว่าในคดีมินนี่เนี่ย เรามีการดำเนินการ มาตั้งแต่ครั้งที่ ดำเนินคดีและขยายผลไปจนจับกุม กลุ่มผู้กระทำความผิดหลายราย นำไปสู่การออกหมายจับและจับกุม กลุ่มบุคคล ใกล้ตัวท่านรองโจ๊กและนำไปสู่การกล่าวหาท่านรองโจ๊ก และก็นำสู่การ ดำเนินคดีนะครับถัดมาคือเว็บพนัน BNK ก็เป็นของชุด PCT 4 เช่นเดียวกันแล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มผู้ต้องหาหลายราย แล้วก็นำไปสู่การ ดำเนินคดีกับรองโจ๊กนะครับตามที่ปรากฏในส่วนของมินนี่นะผมกลับมาทวนมินนี่ทีหลังจากการถูกจับกุมนะครับ ซึ่ง ผมจำวันเวลาไม่ได้นะประมาณปี น่าจะต้นปี66นะครับ จากการสืบสวนนะครับมันเริ่มปฐมบทเนี่ยมันเริ่มจากการไปจับกลุ่มเว็บพนันในพื้นที่ภาคอีสาน นะครับแล้วในการจับกลุ่มก็เป็นธรรมดาพอเราไปจับกลุ่มพวกแอดมินเราก็จะเห็นเว็บอื่นๆเว็บอื่นก็มาดำเนินการสืบสวนตามกระบวนการของตำรวจในที่สุดก็ไปเจอเว็บ Betfix Royal นะครับซึ่งต่อมาก็มีอีกหลายชื่อ ของคุณมินนี่นำไปสู่การออกหมายจับคุณมินนี่กับพวกรวม3ราย ไปจับแล้วถึงขยายผลนะ ตามพยานหลักฐาน ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์ ก็นำไปสู่การออกหมายจับ กลุ่มตำรวจ ซึ่งเป็นผู้ใต้บัญชาใกล้ชิดกับท่านรองโจ๊กนะครับแล้วก็นำไปสู่การแจ้งข้อหาท่านรองโจ๊ก อันนี้คือผมเรียกว่ามินนี่หนึ่งแล้วกัน หลังจากนั้นนะครับ ชุดสืบสวนเนี่ยก็ทำการสืบสวนต่อเนื่องมานะครับ พบว่ามีการ เปลี่ยนชื่อบ้างเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะขออนุญาตอธิบายเลยกันนะฮะว่าการเปลี่ยนชื่อของเว็บพนันเนี่ยทำได้ง่ายมากในกระบวนการจับเนี่ยเราต้องมีการเสนอปิดกั้นเดี๋ยวตรงนี้คงจะมาย้อนอีกทีนะฮะหมายเหตุไว้ก่อนในที่สุดเนี่ยก็มีการสืบสวนพบว่ามินนี่ยังทำเว็บพนันอยู่มีการสืบสวนต่อเนื่องมา จนกระทั่ง ปี เนี่ยที่ผ่านมาผมจำไม่ได้ก็ไปจับกุมรอบสอง นะครับจับกุมคุณมินนี่กับพวกรอบสอง ในข้อหาตามพรบการพนันและฟอกเงิน แล้วก็พนักงานสอบสวนนะครับ ก็ทำสำนวนไป สรุปสำนวนนะครับส่งให้พนักงานอัยการ ตามข้อกำหนดแหละคือ ก่อนครบนะครับเมื่อครบผัดฟ้องฝากขังครั้งที่6ก็ส่งสำนวนไป นะครับท่านพนักงานอัยการตรวจสำนวนแล้วเห็นว่าการสอบสวนยังไม่สิ้นกระแสความส่งสำนวนกลับมาแต่เนื่องจากส่งสำนวนกลับมาในเวลากระชั้นชิดนะครับและประเด็นที่ต้องสอบสวนเพิ่มเติมตามที่ท่านอัยการสั่งเนี่ยมีมาก นะคือส่งกลับมาแล้วเนี่ยเหลืออีกประมาณวันถึง2วันผมจำไม่ได้ประมาณนั้นนะฮะท่านผู้การสท.1เนี่ยรายงานให้ทราบว่า ก็ครบกำหนดฝากขัง ก็เป็นเหตุให้ต้องปล่อยตัวผู้ต้องหาซึ่งในครั้งนี้ครั้งที่2เนี่ยมินนี่ถูกควบคุมตัวอยู่ นะครับ ชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะโดยเฉพาะพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็ไปทำการสอบสวนเพิ่มเติม แล้วก็ส่งสำนวนกลับไปอีกครั้งท่านอัยการก็ตีกลับไปอีกครั้งหนึ่งบอกว่ายังไม่ครบ ก็สอบสวนใหม่แล้วส่งกลับไปเป็นครั้งที่3ตอนนี้ท่านอัยการอยู่ระหว่างการพิจารณาสำนวนเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ชุดสืบสวนจับกุมไม่ว่าจะเป็นชุด PCT เดิมหรือมาเป็นชุดของ ตำรวจไซเบอร์1หรือสท.1ดำเนินการไปตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัด นะครับ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่กล่าวหาผมเลยนะฮะ ในคดีสจ.ก๊อฟลูกโกถึก ก็มากล่าวหาว่า คดีอยู่ตรงไหนตั้งคำถามในลักษณะที่กล่าวหาว่าจะมีการให้การช่วยเหลือหรือเปล่านะครับ ซึ่งในคดีโกถึกเนี่ย ผมเรียนนะครับว่าไม่ใช่โกถึกขอโทษทีฮะขอประทานโทษสจ.ก๊อฟ หลังจากการเกิดเหตุ นะครับทำร้ายร่างกายตำรวจเนี่ย เราก็ได้รับข้อมูล จาก พลเมืองดี ส่งข้อมูลเว็บพนัน และบอกว่า น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสจ.ก๊อฟ ทางตำรวจสท.5นะครับที่รับผิดชอบพื้นที่ จังหวัดสงขลาเนี่ย ได้ทำการสืบสวนนะครับในที่สุดเนี่ย นำไปสู่การ ออกหมายจับสจ.ก๊อฟกับพวกนะฮะ รวมแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าหลายสิบรายนะครับผม จำตัวเลขไม่ได้แต่หลายสิบราย นะครับ แล้วก็ คดีนี้ ส่งสำนวนนะครับพนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้อง นะครับสจ.ก๊อฟเนี่ยนะครับ แล้วก็ส่งสำนวนไปยัง ท่านอัยการคดีพิเศษตั้งแต่วันที่5สิงหาคม2568ที่ผ่านมา ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านกล่าวหา นะครับ เรื่องผลการปฏิบัติงาน ท่านก็ พูดหลายเรื่องนะครับว่าที่ ผมมาเป็นผู้จัดการไซเบอร์เนี่ย คดี สั่งไม่ฟ้อง 100% บ้างนะครับไปในการพูดบางสื่อ ไปไม่ถึงศาล เกือบทั้งหมดบ้างนะครับ ผมจะเรียนนะครับจริงๆเนี่ย พี่น้องสื่อมวลชนถ้าติดตาม ผลการปฏิบัติงานของผมหรือรู้ตัวตนของผมเนี่ยผมไม่ใช่คนที่ชอบมาอวยตัวเองนะ แต่ครั้งนี้พอท่านตั้งคำถามโดยการ กล่าวหาว่าผมทำคดีในลักษณะนี้พร้อมกับหลายประเด็นที่ท่านพูดมา มันสื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะ ดูหมิ่นเกียรติชังผมได้ ว่ามีเจตนาจะช่วยเหลือคดีพวกนี้โดยเฉพาะคดีการพนันนะครับ ผมเรียนข้อเท็จจริงให้ทราบนะครับว่า ในคดี เรื่องการพนันนะฮะ ในช่วงที่ผมเป็นผู้บัญชาการแล้วกัน ในช่วงที่ผมเป็นผู้บัญชาการเนี่ยการจับกุมคดีเว็บพนันนะฮะ สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับ 2,700 คดีของตำรวจไซเบอร์เท่านั้นนะครับอันนี้หมายถึงในคดี 2,782 คดี มีการตรวจยึดทรัพย์สินเพิ่มขึ้นนะครับ338 ล้าน นะครับ ส่วน การปิดกั้นเว็บ นะครับการปิดกั้นเว็บเนี่ย เราสามารถปิดกั้นเสนอปิดกั้นเว็บนะครับไปทั้งหมด 100,404 URL ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม เว็บไซต์ Line Account Facebook TikTok เสนอไป ตำรวจมีหน้าที่เมื่อพบเว็บนะครับไม่ว่าคุณจะจับนะครับหรือคุณจะตรวจพบและยังไม่มีการดำเนินคดีก็ตามนะตรวจพบก็ต้องส่งไปในระบบ ของกระทรวง DS นะครับ เมื่อคุณส่งไปเนี่ยข้อมูลครบถ้วนตามที่ตกลงกันไว้ DS ก็จะเสนอปิดกั้น โดยปกติเนี่ยนะครับมันจะมีระยะเวลา เพราะ DS เขาก็ต้องประสานไปยังผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม มีทั้งประสานตรงมีทั้งประสานข้ามมีทั้งต้องไปขอหมายก็อันนี้แล้วแต่ข้อตกลงอันนี้เป็นกระบวนการของ DS อำนาจในการสั่งปิดกั้น เป็นของกระทรวง DS ไม่ใช่ของตำรวจนะครับ อำนาจในการดำเนินการเรื่องนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้นะครับก็มีการปิดกั้น นะครับจากสถิติเนี่ยนะฮะ ประมาณ 70% ของที่ตำรวจเสนอไป ท่านจะเห็นไหมครับปีแล้วปีเดียวนะปิดกั้นถึง 70,000 URL แต่ ก็อาจจะมีคำถามที่น้องประชาชนว่าโอ้เจอทุกวัน ลิงก์การพนันทำไมเด้งมารายการพนันทำไมเด้งมา ผมเรียนนะครับว่าการจดทะเบียน โดเมนเนม ของเว็บพนันทั้งหมดเนี่ย จด จากบริษัทผู้ให้บริการที่อยู่ต่างประเทศ และเป็นบริษัทที่เว็บพนันออนไลน์ไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายในประเทศเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย แผนพฤติกรรมของผู้ทำความผิดเกี่ยวกับเว็บพนัน คือจะไปจดทีหลายๆเว็บ ชื่อใกล้เคียงกันมั่งหรือชื่อเหมือนกันมั่งแต่เปลี่ยนตรง dot นะครับ .net มั่ง นะครับ .com มั่งแล้วแต่จะ dot ไป มีตั้งเยอะ มากล่าวหาว่า หรือตั้งข้อสังเกตในขณะที่ทำให้พี่น้องประชาชนสงสัยว่าเว็บพนันของคุณชนภัทรนะครับนะแล้วผมจำไม่ผิดมี jimmy44.com jimmy88.com นะครับแล้วมีอะไรเนี่ย ที่ เสนอปิดกั้นไป ก็มาบอกว่ายังเปิดได้TS911 คือท่านไปดูนะครับ ตำรวจเนี่ย เอาตั้งแต่ยุคท่านรองโจ๊กจับเลยก็ได้ถ้าเอาแค่ชื่อนะครับ ไม่ดูดอท ไม่ดูการตัวสะกดที่อาจจะกลับกันมั่ง รับรองว่าเกินกว่า 80% เนี่ย พวก บ่อนพนันออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยเจ้าของผู้ประกอบการ ก็ไปจดใหม่ ท่านเห็นไหมครับว่า TS91 เนี่ยเต็มไปหมด แต่ของที่เกี่ยวข้องกับ คุณชนภัทรในตอนที่จับคือ .com นะฮะผมย้อนมานะครับหนึ่งเนี่ยการจดเนี่ยเขาจดทีเยอะ สองเนี่ยถูกปิดแล้วกลับไปจดใหม่ได้นะครับ มันกลับไปจดใหม่ได้ นะครับ เรา ประเทศเราไม่ใช่ single gateway ฮะ เราปิดกั้นที่มาจากต่างประเทศไม่ได้แน่นอน นะครับอันนี้คือเรื่องปิดกั้นแต่ไม่ใช่ว่าตำรวจจะไม่ทำนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมุ่งมั่นในเรื่องนี้มาโดยตลอดตามตัวเลขที่ผมไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ก็ให้เห็นแล้วว่า ไม่ได้เป็นไปตามที่กล่าวหา ครับแล้วก็ผู้ที่ออกมาพูดเนี่ย ใช้ความเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่งท่านก็พูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มานานไม่ว่าจะท่านไหนก็ตามมีความรู้ทางกฎหมาย ท่านก็พยายามที่จะหาวลี นะครับหรือ ประโยคที่ท่านจะหลบเลี่ยงจากการต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย แต่ลักษณะนี้ก็มีแนวคำพิพากษาฎีกามาแล้วนะครับว่า ท่านพูดลักษณะนี้ มันเข้าข่าย แล้วก็ผมก็เรียนว่า ถ้า ใครพูดลักษณะเข้าข่ายนะครับแล้วผมเห็นเจตนาของท่านเนี่ย นะครับ ว่าท่านมีเจตนาที่จะทำให้ผม ในส่วนตัวหรือองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายนะครับเช่นประโยคคำว่าตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรม เรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปดูเทป ที่ผู้ที่กล่าวคำนี้ให้สัมภาษณ์ ท่านพูดเนี่ย ท่านเหมารวมครับ ท่านไม่ได้พูดถึงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งท่านอาจจะยกตัวอย่างหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งมาในการสัมภาษณ์บางรายการเท่านั้นนะ แต่อีกหลายรายการเนี่ยท่านพูดมาตรงๆเลย นะครับว่า ตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมซึ่งผมก็ได้นำเรียนนะครับว่า พี่น้องประชาชนครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ก็เหมือน องค์กรทั่วไปหรือสังคมทั่วไปที่มีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่เชื่อผมนะครับว่าตำรวจที่ดีและตั้งใจทำงาน ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย ยังมีอยู่มาก ท่านดูจากสถิติการลงทัณฑ์ทางวินัย3 ปีย้อนหลัง มีตำรวจถูกลงทัณฑ์ทางวินัย 5,000 กว่าราย ลงโทษถึงปลดออกไล่ออกประมาณ900 กว่าราย ยศสูงสุดพลตำรวจเอกต่ำสุดนักเรียนนายสิบ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงจังครับ 5,000 กว่ารายฟังดูตัวเลขนี้ก็เยอะครับ แต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับอัตราข้าราชการตำรวจทั้งหมด ก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นยังมีข้าราชการตำรวจส่วนใหญ่ ทุ่มเทปฏิบัติงาน และทุกปีมีข้าราชการตำรวจเสียชีวิต จากการทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับใน หลายๆงานในหลายๆกองบัญชาการ ก็เลยเรียนขอความเป็นธรรมตรงนี้นะครับว่าการพูดลักษณะอย่างนี้นะครับ มันไม่เหมาะสมโดยเฉพาะในปัจจุบัน เราทำสงครามกับสแกมเมอร์เราทำสงครามกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งมันเป็นสงครามระดับโลก นะครับ เราทำประเทศเดียวไม่ได้หรอกครับ ตามที่ท่านทำข่าวเกี่ยวกับสแกมเมอร์ท่านจะเห็นว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นรูปแบบขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ฐานปฏิบัติการอยู่ประเทศหนึ่งบอสนายใหญ่ mastermind อยู่ประเทศหนึ่ง เป็นคนอีกชาติหนึ่ง เหยื่อผู้เสียหายอยู่ประเทศหนึ่ง เพราะฉะนั้นการจะทำสงครามสแกมเมอร์ต้องแสวงหาความร่วมมือจากนานาประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่เป็นเหยื่อ หรือประเทศที่มีกฎหมาย ในลักษณะ รักษาสิทธิมนุษยชนนะครับ เพราะฉะนั้นคำพูดบางคำพูดที่พูดลักษณะนี้นะครับอาจจะถูกหยิบยกโดย ผู้ที่อยู่ตรงข้ามกับประเทศไทยผมใช้คำนี้แล้วกันเอาไปใช้ในเวทีสากลได้ ขอให้ท่านพึงระมัดระวังนะครับ ครับก็คร่าวๆคงเท่านี้นะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ได้พูด มาหลายรอบแล้วนะครับก็เรียนเชิญ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ